Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมาต่อกันนะครับกับ The Witch for the Mercury เรียกชื่อไม่เคยถูกสักที The Witch for the Mercury ตัวที่ 2 ที่ออกมานะครับ นั่นก็คือ จันจันจัน The Witch for Mercury Prologue Beguir-Beu ครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 ที่ออกมาคู่กับ Gundam Rubis นะครับ ก็จะมีบทบาทในภาคโรงหนังที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็ทั้ง 2 ตัวนี้ทั้ง Gundam Rubis แล้วก็ทั้ง Beguir-Beu เนี่ยน้องจะออกมาในภาคโรงหนังนะเป็นตัวหลักนะครับ ก็เราไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเพราะมันเป็นอารัมภบทก่อนที่จะเข้าสู่ภาคทีวีซีรีส์นะครับ ก็รอติดตามชมในเดือนตุลาคมนี้นะครับ นี่ artwork หน้ากล่องของน้อง Beguir-Beu ก็ประมาณนี้ อ๋อไม่ดราม่าเรื่องชื่อน้องนะ น้องอ่านได้หลายแบบบ้างผมขอเรียกว่า Beguir-Beu ละกันนะครับ นี่ แล้วก็เมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันน่าจะเป็นหุ่นตัวร้ายแหละ แล้วก็ทำออกมาดูดีและเท่นะ สวยนะ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องก็จะมีจุดขยับมีลูกเล่นตามนี้เลยนะครับ จัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับสำหรับ Gundam The Witch for the Memory เนี่ย เขาออกแบบ character ตัวละครได้แบบอย่างนี้เลยนะ ดูแรกๆก็ มันเหมือนกับ Double O บ้างละเหมือนกับบาบาทอสบ้างละเหมือนกับ G Cell บ้างละแต่พอดูไปนานๆ ได้ประกอบได้เล่นแล้วรู้ความรู้สึกว่าน้องเป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันนะครับ สวยและเท่และล้ำดีเหมือนกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องน้อง Beguir-Beu ตัวนี้ดูพลาสติกดูงานข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มาเปิดกล่องน้อง Beguir-Beu ตัวนี้กันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ ถุงแรกก็เจอแผงใสก่อนเลยนี่ เราจะเจอในส่วนของแผงใสสีม่วงนะครับ สวยนะ สวยอยู่นะครับ แผงถัดมาน่าจะเป็นในส่วนเกราะของตัว Beguir-Beu นะครับ เป็นแผงสีขาวนะ นี่ ด้านหลังน่าจะเป็นแพ็คปีกนะฮะ ด้านหลังของตัว Beguir-Beu นะครับ นี่ดูเป็นเอกลักษณ์ดีเหมือนกันนะ มาถุงถัดมา <laughs> ที่หัวเราะเพราะว่า สีม่วงสวย เห็นแล้วหิวขนมเลยอ่ะ สีม่วงสีนี้สวยนะครับ สวยนะ ก็จะเป็นในส่วนของแขนของขาแล้วก็ในส่วนของอาวุธของ Beguir-Beu นะครับ นี่ ในถุงมีลวดด้วยนะ นี่อย่าเผลอทิ้งไปนะครับ นี่เพราะลวดจะเอาไว้เล่นกับเนี่ยลูกตุ้มอันนี้นะครับ ลูกตุ้มอันนี้นะ แล้วก็มีดาบนะครับ แผงดาบสีเขียวเขียวอันนี้นะครับ นี่ ผมชอบสีม่วงอ่ะ สีม่วงสวย <laughs> ชอบเป็นกรณีพิเศษนะครับ อ่ะ ถุงถัดมา ถุงสุดท้ายแล้ว เขามีฐานมาให้ด้วย นี่ คิดว่าฐานน่าจะเอาไว้เล่นกับตัวลูกตุ้มนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ สติกเกอร์มีแค่นี้เอง แผงด้านหลังเป็นแผงสีเทา ออกม่วงๆอ่ะ ในกล้องเห็นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมเรียกแผงสีเทาไปก่อนละกัน เพราะว่าดูด้วยตามจะเป็นสีเทาออกม่วงๆนะครับ แต่ในกล้องมันจะออกเป็นสีน้ำเงินนะ นี่แผงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงของตัว Beguir-Beu นะครับ หมดแล้ว artwork หน้าเล่มบอกเลยว่ามาเรียบๆแต่สวยนะ นี่ เมื่อประกอบเสร็จแล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีลูกเล่นตามนี้เลย นี่ชอบตรงที่ดาบมันออกมาตรงข้อมือเนี่ยเท่ดีนะ เท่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 อ่ะ มานับแผงกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 7 แผงนะครับ สติกเกอร์ 1 แผงครับ ขั้นตอนการประกอบไม่น่ายุ่งยากอะไรเลยครับ คู่มือเขาทำมาให้ดูง่ายมากขึ้น คิดว่าเจ้า Beguir-Beu ตัวนี้น่าจะต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับ จัดว่าดีนะ ผมรู้แล้วเขาให้ความรู้สึกเหมือนต่องาน 30 mm เหมือนกันนะ <laughs> มีความรู้สึกเหมือนต่องาน 30 mm อยู่เหมือนกันนะครับอ่ะขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ แผงมีอยู่นิดเดียว คิดว่าน่าจะประกอบแป๊บๆก็เสร็จนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปปรีลิ้นพัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปประกอบเจ้า Beguir-Beu ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ แต่ตาดาตาแดนแล้วผมก็ประกอบน้อง Beguir-Beu เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าเจ้าตัวนี้ต่อง่ายมากต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากอะไรเลยเรามาวัดความสูงของตัวน้องกันก่อนเลยความสูงจากตัวน้องจากเท้าถึงปีกอยู่ที่ประมาณ15 เซนนะครับประมาณ15 เซนนะ จุดขยับของตัวน้องขยับได้ดีนะครับก็แขนงอขึ้นมาได้ขนาดนี้ ขางอขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเท้าเนี่ยสามารถกางออกแบบนี้ได้ แต่เวลากางเท้าออกแบบนี้น้องจะยืนลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะหนักปีกแล้วก็ลูกตุ้มด้านหลังนะครับดังนั้นเวลากางเท้าเนี่ยควรจะเอาไว้เล่นกับฐานน่าจะดีที่สุดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ทำให้ตัว Beguir-Beu ตัวนี้ดูเด่นก็คือปีกด้านหลังนะครับ ดูเผินๆคล้ายๆเขาผูกโบใหญ่ๆอยู่ที่หลังเลยนะ จัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับตัวปีกสามารถกางออกมาได้แบบนี้ แล้วก็กางข้างบนได้อีก ก็จะกางได้แบบนี้นะครับ นี่ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ เอาจริงๆนะน้อง Beguir-Beu ตัวนี้มาเรียบๆง่ายๆแต่สวยนะแก ว่าไม่ได้ที่สำคัญสีของตัวน้องเนี่ยตัดกับสีขาวค่อนข้างดีเลยครับสวยและดีนะครับของที่เขาให้เรามาก็มีอาวุธนี่อันนี้ลูกกลมๆอันนี้นะครับสามารถถอดเข้าถอดออกได้นะ นี่แล้วตัวลูกกลมๆเนี้ยสามารถเอาไว้เล่นกับลวดสลิงได้ด้วย ก็คือเส้นนี้นี่ ก็จะทำเป็นเหมือนปล่อยลูกกลมๆออกมานะครับนี่จริงๆคือมันเป็นเส้นยาวผมตัดแบ่งครึ่งนะครับจะได้เอาไว้เล่น2ลูกนะครับก็ปลายด้านนี้ปลายอันใหญ่ก็เอาไว้จุบกับตรงปีกแล้วก็ปลายอันเล็กนะครับเอาไว้จุบกับตัวลูกบอลนะครับอีกอันนึงก็คืออาวุธของตัว Beguir-Beu อาวุธหลักๆเลยก็คือดาบนะครับนี่ วิธีใส่ก็คือถอดออกมาก่อนนี่ถอดแขนออกมาเลย วิธีใส่นะครับเห็นไหมมันจะมีล็อกนะครับ นี่ ล็อกตรงนี้อยู่ด้านนอกนะครับอยู่ด้านนอกนะเราก็ถอดหลังมือของตัว Beguir-Beu ออกมา แบบนี้แล้วเราก็แยกชิ้นส่วนของดาบนี่แยกชิ้นนี้กับชิ้นนี้ออกจากกันแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาไปให้น้อง Beguir-Beu ถือ ขั้นแรกก็ ขยับมือออกมาหน่อยนึงแล้วก็ใส่เข้าไป นี่พอใส่ได้แล้วก็เอาหลังมือมาจุ๊บนะครับล็อกไว้ มันค่อนข้างเล็กนะครับนิ้วผมค่อนข้างใหญ่จะใส่ลำบากนิดนึงล็อกไว้แบบนี้แล้วก็เอาชิ้นนี้นะครับประกบดูตรงนี้มันจะมีล็อกนะครับ เอาตรงล็อกเนี่ยใส่ล็อกกับตรงข้อแขนตรงนี้นะฮะ ก็ค่อยๆดันเข้าไป อึ๊บ เข้าแล้วน้อง Beguir-Beu ก็จะถือดาบได้แบบนี้นะครับเราก็เอามา นี่แบบนี้ จัดว่าดีจัดว่าเด่นนะครับอีกอันนึงที่เขาให้เรามาก็คือฐานนี่ ฐานอันนี้ก็คือเอาไว้เล่นกับลูกกลมๆที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับแต่เสียดายเขาให้มาแค่อันเดียวน่าจะให้มาถึง2อันนะครับจะได้ปล่อย2ข้างได้พร้อมกันนะถ้าใครจะเล่นปล่อยลูกกลมๆข้างหลัง2ข้างพร้อมกันก็ต้องหาฐานเพิ่มนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของน้อง Beguir-Beu ตัวนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับน้อง Beguir-Beu ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน high grade Beguir-Beu ตัวนี้สำหรับผมเหรอโปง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 ให้เลยนะตัวงานต่อง่ายไม่ยุ่งยากอะไรเลยครับต่อดิบแปะสติกเกอร์ตั้งโชว์สวยๆขึ้นตู้ได้เลยโอ้ ที่สำคัญตัวงานไม่มีจอย PVC นะครับจัดว่าเป็นอะไรที่แอบแปลกใหม่อยู่เหมือนกันนะ โดยรวมจากการที่ได้ต่อทั้ง 2 ตัวก็คือรูบิสกับ Beguir-Beu เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าตัวงานต่อสนุกต่อง่ายขึ้นที่สำคัญหุ่นทั้ง 2 ตัวรูปทรงดีไซน์สวยและเท่นะครับมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะ ก็มารอลุ้นกันครับในภาคอารัมภบทที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงจะส่งต่อภาคทีวีซีรีส์ยังไง ก็ รอติดตามกันครับเดือนตุลาคมนี้นะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างกับ Beguir-Beu ตัวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับหรืออยากจะแนะนำติชมรายการก็ทำได้เช่นเดียวกันนะวันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ต่อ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 ให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ไปละครับอ้ออย่าลืมดูแลตัวเองดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนดูแลสุขภาพกันวนไปนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละจันแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม